Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead.
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง NGAMEs ทุกคนด้วยนะครับผมเราอยู่ในเกม Dream League Soccer 2023 นะครับ มาครับวันนี้ในลีกของเรานะครับ เจอกับวัยรุ่นคุกกี้นะครับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับ ยอดทีมจากลอนดอนไป ตัวไม่ต้องเปลี่ยนเพราะเปลี่ยนมาแล้ว ไปแบบเร็วๆ ไวๆ อารมณ์มันยังคลุกคล่านอยู่ หลังจากที่แพ้ลิเวอร์พูลมานะครับ เดือดดาลเหลือเกินนะ <laughs> ไป มานี่ มานี่ ไหล up ขึ้นมา แล้วก็ลงไปอย่างว่องไว ครับอาร์เซนอลเริ่มเคลียร์ครับบุกจากซ้ายไปขวา บอลอยู่ที่มาร์ติเนลลี่ เจอฮาคิมี่เข้าไปดิ ไปดิยังไง ยังไง อย่าให้พี่เดือดนะไอ้น้อง เบรโรซิวายาวๆมาแม่ ยาวๆมา ปะโถไปแล้วโจต้าสวยหักข้อมาแบบนี้โถไอเวนเจอซาก้าดักบอลได้ครับมาที่ซิลิบา ไปมาพาบอลขึ้นมา จดจดจ้องจ้องหลอกล่อแล้วบินปิ้นตาเรียบร้อยจ่ายแบบนี้เหรอมึงโดนแน่โอ้โหตัว นี่เจอซาก้าครับ เจอวัยรุ่นสวิตเซอร์แลนด์ครับ เอา กาเบรียล เอ้ยจะไปไหนมานี่ เจอ ออกมาสั้นๆให้ซอนเห็นเบนเซม่าขยับแม่ พระคุณ ไหลข้ามมาให้มาร์ติเนลลี่ติดเครื่องขึ้นมาครับมาร์ติเนลลี่ เจอดักได้ครับแล้วขยับแล้วเบนเซม่า มาแล้วมาแล้วยิงแบบนี้ชนคานมันเป็นอะไรกับชนคานนักหนา แล้วเปิดอะไรแล้วนะโอ้ยพอคุณเอ้ย โอ้ตาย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  ไปแล้วเขากรอบเกโต้ยึกยักหนึ่งที จังหวะเดียวไม่ได้อีกโอ้ยเบนไหวตักบอลได้ครับอ้าวแล้วเข้ากลางไปอย่างนี้อ้าวมึงโดนปล่อยจอยโอ้ปัดทิ้ง ฉันเหนื่อยนะ มานี่บูโน่ให้สัญญาณมือเปิดมาพุ่งพุ่ง ฟืดตึมชนคานอีกแล้ว โอ้ยบ้าเอ้ย อะไรวะ นี่แน่แม่ ปะโท เล่นหน้ากูเหรอมึงเล่นหน้ากูเหรอเงอะวันนี้มึงจะหนีกูไปไหน โอ้โห มาร์ติเนลลี่ครับพาบอลขึ้นมา อุ้ยมามึงเปิดขวางอย่างนี้เหรอ เอาโอ้โหแล้วเจ้าคนไทโร่ <laughs> มึงไปทำอะไรวะนั้น แหมมือมันลั่นนะ โอ้ตายแล้ว กับเบี้ยวพาบอลขึ้นมา ขวางออกมาให้มาร์ติเนลลี่ก็ไม่ถึงครับมาที่โจต้าเห็นฝั่งนู้นว่างแม่ กรรมการคุมกำเนิดซะก่อน นะครับเราจะเริ่มเขี่ยนะครับบุกจากซ้ายขวานะครับ โอ้โหยังไม่โอกาสยิงมีครับแต่มันชนคาน ไม่ได้แล้วนะเนี่ยเราจะเพียงพำไม่ได้นะเนี่ย ขวางมาให้ซอนถึงไหมไม่ได้เว้ย มาที่เจ้าคาเซโลออกมาที่บูโน่โดนเสียบโดนจาน งือ ซาก้า อันนี้ ไม่สนแล้วไม่เปิดแล้ว เต็มข้อพุ่งพุ่งฝืด ต้องปัดทิ้งครับทางด้านของแรมเดล งึด เกือบ ไม่ละไม่เล่นสั้นไม่อะไรทั้งนั้น จังหวะนี้แหละเปิดมา พุ่งพุ่ง ตึมตึมก็เฮียแล้วไอเวนเอ้ย มาตินลี่ครับติดเครื่องขึ้นมามีฟันไดเข้าไป แย่งมาแล้วที่คาริมเบนเซม่าความเร็วที่ มีครับแต่มันก็น้อยเปิดไปให้ถึงซอนไหมไม่ถึง เอ้ยวันนี้ไม่ลูกเปิดไม่ทำงานวะ เปลี่ยนตัวก่อน ถามมาช่วยอะไรไหม ก็ช่วยนะ แล้วก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงเฮ้ยไม่ใช่อันนี้สิ นี่เป็น attacking นะครับบุกนะครับเราจะดันขึ้นสูงมากนะครับ สูงถึงอัศจรรย์อ่ะทุกคน ดัมเดลยังไงเจอลุมแล้วไม่ได้อีกมันแก้เป็นซิ่งออกมาเว้ย เจ้าคงซิโร่โอ้โหหลุยแป้นะครับจังหวะนี้แล้วดีซาก้านะครับ ซาก้าเลี้ยงจี้มาก็ไม่ได้โอ้ก็เตะพลาดกันมีอีกโอ้โหตายแล้ว เปลี่ยนตัวเร็วๆ ที่เจ้าคอนซิโร่ขวางมา ยาวๆมาถึงแรดฟอร์ดไหมไม่ถึงนะครับ แม่มีดึงเกมนิดนึงนะฮะแรมเดล เอาเฮ้ยกูดูเชียนึกว่าได้ อย่าให้มันหลุดไปอย่าให้มันหลุดไปเรามีบทเรียนมาจากที่เราแพ้ลิเวอร์พูลมาแล้ว อย่าให้มันเปิดง่ายๆเดวิดเดกาครับเปิดเกมขึ้นมาสั้นๆมาให้คุณลิเบอรี่บิวอัพกันขึ้นมาครับทางด้านของเนสกาดอนยูไนเต็ดนะฮะ ฟันไดขวางยาวๆมาโอ้โหมาตินาลี่ยืนดัก คาซิมิโร่ เปิดปะแรดฟอร์ดออกไปไม่ได้อีก ตึงๆนะ ตึงๆนะเนี่ย แรดฟอร์ด ให้ซินบา โอ้โหเอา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  เอาเอาเอาโอ้โห ข้ามไปไหนวะนะ อู้ไม่ได้ อีกทีไม่ได้อีกเอา มันต้องได้แล้ว มันต้องได้แล้วโอ้จ่ายบอล โอ้แววเสมอมาแล้วนะจ๊ะ เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ยเสมอ ดีกว่าแพ้โอ้โหแกรนิตซาก้าครับได้ man of the match ไปฮะ มันอะไรวะเนี่ย ไม่ไม่เราจะไม่หัวร้อนนะครับ แล้วต่อไปเจอเชลซีนะครับใน Global Challenge Cup นะครับรอบ 16 ทีมสุดท้าย โอ้โห แต้มเท่าว่ะ จังหวะนี้นะครับ เราไปพลาดนะครับ เราไม่สามารถเอาชนะวัยรุ่นคุกกี้ได้นะทุกคน โอ้ตาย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 เหนื่อยใจ อูซาจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับทุกคนย่ารักนะ จุ๊บจุ๊บมัว
If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends.